สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าดาวพุธอ่ะซึ่งเมื่อวานเนี้ยเขาย้ายจากราศีมิถุนไปอยู่ที่ราศีกรกฎเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง ในคลิปนี้เป็นของชาวธาตุไฟทั้งหมดเนาะก็จะประกอบด้วยเมษสิงห์ธนู แล้วเดี๋ยวนะทำสแตมป์เอาไว้ให้ว่า แต่ละราศีเนี่ยอยู่ช่วงเวลาไหน คุณก็เข้าไปกดตรงที่ใต้คลิปอ่ะตรงที่เขียนว่าเพิ่มเติมอะค่ะ เข้าไปดูว่าราศีคุณอยู่ช่วงเวลาไหนก็เข้าไปเปิดฟังกันดู ทีนี้เราก็เริ่มต้นที่ชาวราศีเมษก่อนนะคะ วันที่ 13 มิถุนายนเนี่ย 2018 เนี่ย ดาวพุธเนี่ยย้ายจากราศีมิถุนไปอยู่ที่ราศีกรกฎอยู่จนถึงที่ 19 กรกฎาคม 2018 ทีเนี้ยของชาวราศีเมษน่ะดาวพุธก็เป็นเรื่องของสาชะ หรือและเป็นเรือนอริด้วยเหมือนกัน มาอยู่ในเรือนพันธุ เรามองก่อนอย่างนี้นะสาชะเนี่ยมีความหมายหลากหลาย ลองเอาไปปรับตามสถานการณ์ของแต่ละคนดูนะสาชะหมายถึงเรื่องเพื่อนฝูงก็ได้ คนรอบตัวสังคมรอบตัว การสื่อสารรวมถึงการคอมเมนต์ทั้งหมด การเดินทางเอง การประสานงาน ประชาชน ลูกค้า การสังสรรค์ก็ได้นะคะ มาอยู่ในเรือนพันธุแสดงว่า คุณเนี่ยอาจจะมีเพื่อนมาเยี่ยมคุณเองที่บ้านก็ได้ หรือถ้าไม่มาเยี่ยมเนี่ยอาจจะมีเพื่อนคุณเนี่ย เขาติดต่อหาคุณน่ะ ติดต่อกันเรื่องอะไรก็ว่ากันไป บางคนอาจจะชวนกันเดินทางท่องเที่ยวไปด้วยกันก็ได้เหมือนกัน หรือบางคนน่ะ อาจจะมีการ คุยกันเรื่องของ บ้านรถที่ดินไหมอาจจะปรึกษากันเนี่ยเรื่องพวกนี้ เราจะซื้อบ้านดีไหมซื้อรถประเภทไหนอะไรของแต่ละคนก็ต้องดูนะ หรือ ใครที่มีการเขาเรียกว่า ทำธุรกิจเนี่ยอย่างเงี้ยสาชะพันธุ สมมติคุณมีร้านค้าร้านหนึ่งผลปรากฏว่าสาชะนี่คือการสื่อสารใช่ไหมคะอาจจะมีใครเขาขอทำรายการที่ร้านคุณน่ะ มาสัมภาษณ์ การทำร้านอาหารคุณน่ะ เป็นยังไงธุรกิจอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือ แม้กระทั่งลูกค้าคุณน่ะที่เข้ามาใช้บริการในร้านของคุณเองเนี่ย ถ้า พูดง่ายๆเลยว่า คุณบริการลูกค้าดี ทำร้านสะอาดสะอ้านอาหารอร่อยหรือขนมอร่อยเงี้ยมันก็เป็นปากต่อปากได้ทำให้มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการคุณได้เยอะนะแต่ทีนี้จะบอกก่อนว่าเยอะมากน้อยเพียงใดต้องแตกต่างกันอยู่แล้วเพราะว่า ดาวพุธในพื้นเดิมของแต่ละคนเนี่ยอยู่ตำแหน่งอะไร ลูกค้าจะมาง่ายๆไหมหรือลูกค้าเข้ามาเยอะไหมอยู่ที่พุธเดิมของคุณแต่ละคนและช่วงในเรื่องของรอบอายุคุณด้วยดาวพุธคุณเป็นยังไงกันบ้างเห็นไหมคะมันต้องแตกต่างกันอยู่แน่เนาะนะก็เลยมองว่า ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามถ้ามีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเยอะเนี่ยนะมองตรงนี้เราเองต้องมีสวิตไมล์ที่ดีเนาะ ก็ นั่นก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น สิ่งที่ทำให้คุณให้ลูกค้าเขาประทับใจเนี่ย มันก็เป็นปากต่อปากบอกกันได้ แต่ถ้า บางคน โอ้ลูกค้าก็มาเยอะมาก อันนี้ก็ดี แต่ บางคนอะเหนื่อย พอเหนื่อยปุ๊บ มีการชักสีหน้า พูดจาแบบไม่เพราะก็มี หรือพูดง่ายโดยธรรมชาติแล้ว ถ้าพื้นดวงเราเป็นคนพูดจา <coughs> ขอโทษนะคะ ถ้าพื้นเดิมเราพูดจาคน ตรงไปตรงมา เอะอะเสียงดัง โผงผางเนี่ย บางคนน่ะ ลูกค้าบางคนเขาไม่ชอบนะ มันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะ เราซอฟต์ลงหน่อย ก็จะทำให้สิ่งนั้นน่ะ ปัญหาเกิดขึ้นได้ยากนะ ก็ต้องดูแต่คนนะ หรือแม้กระทั่งลูกน้องบริวารเราเนี่ยแหละ เราก็ต้องพูดสอนให้เขาดีๆ อบรมดีๆว่า เดี๋ยวลูกค้าเข้ามาเยอะนะ อะไร ถ้ามีปัญหาอะไรแก้ไขไง ถ้าแก้ไขไม่ได้ จะให้มาเรียก มีผู้จัดการไหม ก็ว่ากันไป หรือเรียกตัวคุณเองก็ได้ เจ้าของร้านไปคุยอย่างนี้ก็ได้ ปัญหาต่างๆมันสามารถแก้ไขกันได้นะคะ ก็ต้องดูแต่ตามสถานการณ์แต่คนนะ หรือบางคนเนี่ย คุณทำอาชีพขายบ้านรถที่ดินมาล่ะ อาจจะมีคนเนี่ยมาติดต่อมาซื้อก็ได้ หรือนำมาให้คุณฝากคุณขายก็ได้ ก็ต้องดูกันดีๆนะคะ ทุกอย่างเนี่ยนะคิดว่าให้ระมัดระวังนิดนึง เพราะตัวของแต่ละคนเนี่ย ไม่รู้ว่าในพื้นเดิมเราเนี่ย ดาวพุธคุณเนี่ยเสีย หรือเปล่า แล้วในช่วงรอบอีกดาวพุธคุณเนี่ยเสียไหม ถ้าในกรณีแบบนี้บางทีเนี่ยเดิมเสีย รอบอายุก็เสียเนี่ย มันก็หมายถึงการโกหกการหลอกลวงได้ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ใครที่ทำพวก การซื้อขายบ้านรถที่ดินหรือร้านอาหารต่างๆเนี่ย คนที่มาหลอกกินก็มีใช่ไหม หลอกกินฟรีก็มีใช่ไหม อย่างเงี้ยต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ทีนี้ ดาวพุธคุณเองอ่ะเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเหมือนกัน โทษ ดาวพุธคุณเองเป็นเจ้าเรือนอริ โทษนะคะ เป็นเรือนเจ้าเรือนอริ อริมาอยู่ในพันธุ เรามองในมุมบวกก่อน ในการดำเนินชีวิตเกี่ยวคนในครอบครัวคุณเองเนี่ย นั่นคิดว่าถ้าทุกคนมีเหตุผลซึ่งกันและกัน ใจเย็น พูดจาดีๆเนี่ย ในการทะเลาะในครอบครัวเนี่ยไม่เกิดขึ้นแน่ๆ แต่ถ้า บางคนน่ะ บางครอบครัวเนาะ บางครอบครัวก็จะมีพูดจากันที่ ไม่เพราะก็มีอะไรมี หรือบางครอบครัวเนี่ยพี่น้องเยอะ มันก็ต้องมีคนที่นิสัยที่แตกต่างกันไปใช่ไหม คนพูดจาดี คนพูดจาไม่ดีเนี่ย คนพูดจาดีใส่กันน่ะ มันก็มีปัญหา แต่บางคนที่พูดจาไม่ดีเนี่ย อาจจะพูดใน ลักษณะที่แบบเขาอาจจะเป็นคนพูดจาตรง พูดจาผงผางก็ได้ มันก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ แต่ทีนี้ทุกอย่างนะมองว่า บางทีอ่ะ ถ้าเป็นตัวเรา มีคนในครอบครัวพูดจาไม่ดีกับเราเนี่ย ถ้าเราไม่โต้ตอบ แล้วเราก็พูดจาดีๆเขาเนี่ย ปัญหาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นค่อนข้างได้ยากมากนะคะ อันนี้ก็ต้องดูแต่คนนะ ว่าเป็นเรื่องอะไรเนาะ รวมถึงพันธุเนี่ยมันเป็นเรื่องของบ้านรถที่ดินก็ได้ ก็ต้องดูดีๆ ทีนี้ถ้ามองในเรื่องของ เขาเรียกว่า มุมลบมั่ง มุมลบเนี่ยอะไรคืออะไร ปัญหาอุปสรรคโรคภัยคืออะไรล่ะ ศัตรูเก่า ศัตรูใหม่ คู่แข่งขันทางการค้าเอง เจ้าหนี้ก็ได้ หนี้สินก็ได้ บุคคลอื่นได้ เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งก็ได้ เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของคุณ เกิดในลักษณะไหนเนี่ย มันก็ดูที่สถานการณ์ ตรงนั้นนะ แต่ทีเนี้ยเป็นดาวพุธนะได้มองอย่างนี้ว่า บางคนน่ะ อาจจะมีคนอื่นเนี่ยเขาติฉินนินทาคนในครอบครัวคุณไหม มีการใส่ร้ายป้ายสีครอบครัวคุณไหม หรือมีการหลอกลวงคนในครอบครัวคุณไหม เห็นไหมคะ มันก็จะมีแตกต่างกันไป แต่ทีนี้ว่าในสถานการณ์ของแต่ละคนเนี่ย เราไม่รู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น แต่เพียงบอกได้ว่าถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น อย่างน้อยเนี่ย ดาวพุธเนี่ยอยู่ในราศีกรกฎ ซึ่งดาวเจ้าเรือนราศีกรกฎคือดาวจันทร์ พุธกับจันทร์เนี่ยเป็นคู่มิตร นะก็บอกว่าปัญหาตรงนั้นน่ะสามารถแก้ไขได้ จะมีคนให้ความช่วยเหลือ ทำให้ปัญหาที่คุณเจอน่ะคลี่คลายไปทางที่ดี รวมถึงบางคนเนี่ย อย่างคนที่ ถูกเคลี้ยงหินใส่หลังคาบ้านอย่างเงี้ย เห็นไหม เร็วเนี้ยโลกมันทันสมัย เรามีกล้องวงจรปิดไหม มีมือถือไหม ก็อาจเป็นคลิปไว้ เราก็ไปดำเนินตามคดี ดำเนินคดีกันได้ เห็นไหม เราไม่ต้องไปทะเลาะกับเขา เพราะถ้าเราไปทะเลาะกับเขาเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าคนคนนั้นน่ะเขาเป็นคนบ้าคลั่ง หรือเป็นคน หลอนยาไหม มีอาวุธไหม ถ้าออกไปปุ๊บ มันก็จะมีปัญหาทะเลาะกันได้ ทุกอย่าง ถ้าทุกคนมีสติเนี่ย ไอ้ปัญหาที่จะเกิดเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นได้ แม้กระทั่งบางทีเรามองว่าอาจจะมีคนอื่นเข้ามาว่าครอบครัวเราเองเนี่ย ก็ไม่ต้องไปทะเลาะกับเขา เพราะต่างคนถ้า มีคนมาว่าคุณเถียงกันออกไป โต้ตอบกันไปมา มันก็ไม่จบ แล้วก็เป็นปัญหาอีก ก็แบบที่บอกเราไม่รู้ว่า คนที่มาทะเลาะกับเราน่ะ กับเราอะไรเนี่ย คนในครอบครัวเนี่ย เขามีอาวุธไหม ถ้ามีอาวุธปุ๊บ มันก็เป็นปัญหาเกิดขึ้นได้ ทุกอย่างเดี๋ยวนี้มันทันสมัย ใช้ หลักฐานต่างๆเนี่ย มือถือเอง กล้องวงจรปิดเนี่ย จะเป็นประโยชน์กับทุกคนได้นะคะ หรือ ใครมายืม เขาเรียกว่าบ้านรถที่ดินเราเนี่ย มันมีปัญหาเรื่องของบ้านรถที่ดินเกิดขึ้นไหม มีการฟ้องร้องอะไรเกิดขึ้นไหม ถ้ามีนะ ยังไงอ่ะ น้าคิดว่าลองปรึกษาเพื่อนฝูงดู เผื่อเขาอาจจะมีแนวทางอะไรคุณแก้ไขยังไงกันบ้าง หรือยังไงมีการหลอกลวงกันซื้อขายบ้านรถที่ดินไหมอย่างเงี้ยก็ยังมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยคุณนะ แต่ให้ดูกันดีๆนะคะ ว่าของแต่ละคนเรื่องอะไร แล้วอย่างหนึ่งก็ต้องฝากไว้นิดนึงว่า ดาวพุธแต่ละคนเนี่ยอยู่ในพื้นเดิมเนี่ยไม่เหมือนกัน พุธคุณดีไหมเพราะดาวพุธเป็นเรื่องของการพูด เอกสารทั้งหมด การติฉินนินทา อย่างเงี้ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม นะคิดว่าถ้าคุณทุกคนตั้งสติกันใจเย็นน่ะ ปัญหาทุกปัญหามันมีทางแก้ไขได้นะคะ อันนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยเนาะ ก็สำหรับชาวราศีเมษก็มีแค่นี้ เดี๋ยวราศีต่อไปเป็นของชาวราศีสิงห์นะคะเรามาดูที่ชาวราศีสิงห์กันบ้างนะคะ วันที่ 23 มิถุนายน เมื่อวานเนี้ย ดาวพุธเนี่ยได้ย้ายจากราศีมิถุนไปที่ราศีกรกฎละ อยู่ที่กรกฎเนี่ยจนถึงที่ 19 กรกฎาคม 2568 ทีนี้ของพุธของชาวราศีสิงห์กันดาวพุธคุณเป็นเรื่องอะไร ดาวพุธคุณเป็นดาวเจริญกระดุมพระ กระดุมพระกับราพะอยู่ในเรือนวินาศ เรามองในมุมบวกก่อนนะ กระดุมพระอยู่ในวินาศเนี่ยนะคิดว่าคุณน่ะถ้าใครติดขัดเรื่องการเงินเนี่ย คุณจะได้ความช่วยเหลือจากคนใกล้ตัวคุณเอง หรือคนใกล้ตัวคุณเนี่ยอาจจะมาปรึกษาเรื่องการเงินกับคุณก็ได้ หรือบางคนน่ะอาจจะมีการเงินรับๆเข้ามา แต่ที่การเงินรับๆเข้ามาของตัวเนี่ยไม่รู้เป็นเรื่องอะไรนะ รวมถึงบางคนอาจจะได้จากการเสี่ยงโชคก็ได้นะคะ แต่ทีนี้อย่าไปพุ่งเป้าซะทีเดียวนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าในพื้นเดิมของแต่ละคนน่ะมีโชคจากการเสี่ยงโชคไหม อันต้องบอกไว้นิดนึงนะ หรือบางคนต้องการคิดเรื่องการเงินอยู่คนเดียว มันมีอยู่สองมุมอะ คือคิด หนึ่ง คิดอยู่คนเดียวเพราะอะไร เฮ้ย เขาเรียกเงินเดือนนี้เราจะพอไหมนะ สอง บางคนน่ะคิดเรื่องว่า เงินที่เรามี เขาเรียกว่าอะไร เงินที่เราได้มาแบบลับๆเนี่ย เราจะทำยังไง ทีนี้มองว่าถ้าคุณมีเงินลับๆเข้ามา ฝากไว้นิดนึงค่ะ บริหารจัดการการเงินกันดีๆ ทำบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ย คุณน่ะเงินจะได้พอใช้จ่ายนะ ต้องบอกงี้ หรือบางคนน่ะอาจจะมีเงินลับๆอยู่แล้วอ่ะ อาจจะต้องมาหมุนใช้ในเรื่องของใช้ค่าใช้จ่ายส่วนตัวของคุณเองอ่ะ เพราะว่าอาจจะมีบางคนที่มีการติดขัดเกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะ เนี่ยก็ต้องบริหารกันให้ดีๆนะ ทีนี้เรามองในมุมลบบ้าง มุมลบเนี่ย วินาศคือปัญหาอุปสรรค โรคภัย คืออะไรล่ะ คุณน่ะอาจจะมีเหตุให้เสียเรื่องเงิน เสียแบบไหนเนี่ย เสียกับคนใกล้ตัวคุณน่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าคุณเสียยังไงกัน คืออะไร อาจจะมีคนมายืมเงินคุณก็ได้ หรือคุณ ชวนคุณลงทุน แต่ที่นี่ ในกรณีที่คุณจะลงทุนอะไรน่ะ น้าฝากไว้นิดนึงอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเงินทุนช่วงนี้นะ ถ้ามองอย่างนี้ว่า ถ้าเป็นเงินทุนก้อนใหญ่น่ะ อย่าพึ่ง เอาลงที่ก้อนพอประมาณก่อน ก็เป็นการป้องกันได้ หรือ ถ้าชวนลงทุนแล้วเช็คสักนิดนึง มีการลงทุนแบบนี้เกิดขึ้นไหม ถ้ามีคุณอยากลงทุนนะ เพราะบางครั้งถ้าเป็นญาติพี่น้องคุณมาชวนลงทุนเนี่ย มันปฏิเสธยากใช่ไหมคะ ฝากไว้นิดนึง ทำเป็น เอกสาร ทำเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ย สัญญาต่างๆ ทำกันไว้ แล้วก็แจกกันไว้คนละชุด เป็นการป้องกันว่าในภายภาคหน้า ถ้ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น คุณยังมีเอกสารตรงนี้ยืนยันได้นะคะ อันนี้ฝากไว้นิดนึงนะคะ หรือบางคนอาจจะเก็บเงินไม่อยู่ก็ได้นะ ในช่วงนี้ก็ต้องไปดูนะ ที่บอกอะถ้าคุณ ใช้จ่ายเรื่องการเงินให้ดีๆอะ คิดว่าการเงินเนี้ย ก็ยัง มีให้ใช้จ่ายได้ทั้งเดือนนะ ทีนี้เราก็ดูว่าดาวพุธคุณเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนราพะใช่ไหมราพะอยู่ในวินาศ มุมบวกเนี่ยเขาบอกโชคลาภเกิดจากความเสียหาย โชคลาภไม่คาดคิด โชคลาภลับๆที่ไม่เปิดเผย แต่ถ้ามองในมุมลบบ้าง วินาศมันคือปัญหาอุปสรรคต่างๆ โรคภัยก็ได้ ราพะวินาศ เป็นเรื่องของอะไรล่ะ สุขภาพก็ได้ อย่างเช่นราพะนั้นมองว่าอาจจะเป็นเนื้องอกไหม ที่มันจะเป็นปัญหา หรือเพราะว่าจริงๆราพะเนี่ยมันก็มองเลยว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องของ การเงินซะทีเดียว มันอาจจะเป็นสิ่งอื่นต่างๆเนี่ยก็ต้องดูว่าคุณได้อะไรมาแต่ละคนเนาะ ก็ต้องดูกันไป ลืมถึงโรคภัยที่บอกเนี่ย แล้วก็บางคนอาจจะไม่มีลาภเลยก็ได้นะ เห็นไหม มันมองได้หลายมุมนะ แต่ทีนี้ นะมองว่าอีกมุมหนึ่ง เพราะดาวพุธเนี่ย <coughs> ขอโทษนะคะ ดาวพุธคุณเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ ไอ้เป็นเรือนเจ้าเรือนกุมภะ กับราพะเนี่ยอยู่ในวินาศ มองว่าถ้าคุณใช้คำพูดอะไรที่เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาคนอื่นเขา หรือเป็นคำพูดที่แบบ ลักษณะ พูดในสิ่งที่เป็น สิ่งลี้ลับ สิ่งลี้ลับต่างๆเนี่ยจะเป็นรายได้คุณ เช่นบางคนน่ะ ทำ รายการผีอย่างเงี้ย มันเป็นคำพูดใช่ไหมคะ เป็นการพูดเกี่ยวกับผีเนี่ยมันก็จะเกิดรายได้คุณเองก็ได้เหมือนกัน เราก็มองในมุมหนึ่งนะ ก็ต้องดูว่าแต่คนเป็นเรื่องอะไรนะคะ ก็ต้องแตกต่างกันไป หรือใครมีวิชาความรู้ที่เกี่ยวเรื่องศาสตร์พวกนี้ศาสตร์ลี้ลับเองก็ได้ เนี่ยถ้าคุณเอาไปทำสื่อ เพราะว่าดาวพุธคือการสื่อสารด้วยใช่ไหม ไปทำเป็นสื่อออนไลน์ต่างๆ เป็น ลงแพลตฟอร์มไหนก็ได้ เป็นสั้นๆ เนี่ยมันก็เกิดเงินให้คุณได้เหมือนกัน แต่ทุกอย่างเนี่ยก็ต้องดูว่าคุณทำกันมานานยัง หรือคุณจะเริ่มทำ ถ้าจะเริ่มทำเนี่ย ก็อาจจะค่อยๆมีคนเข้ามาฟังนะ ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะคะ ต้องฝากไว้นิดนึง ทีนี้ สำหรับ ชาวราศีสิงห์ก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวราศีต่อไปก็เป็นของชาวราศีธนูนะ ราศีธนูกันบ้างนะคะ ดาวพุธ เมื่อวานนี้23 มิถุนายนเนี่ยได้ย้ายจากราศีมิถุนไปที่ราศีกรกฎอยู่ที่กรกฎเนี่ยจนถึงที่ 19 กรกฎาคม 2018 ของคุณเนี่ย เป็นเรื่องอะไร ดาวพุธคุณเนี่ย เป็นดาวเจริญปัตตนิกับกัมมะ มาอยู่ในเรือนมรณะ ปัตตนิมรณะเนี่ย เรามองในมุมบวกกันนะ มุมบวกเนี่ยคิดว่า คู่ครองคุณเนี่ย อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หรือมีการเดินทางในต่างถิ่นต่างแดน หรือมีเกณฑ์ห่างกันเรื่องด้วยสาเหตุของแต่ละคนนะ แต่ถ้ามองในมุมลบปุ๊บ มรณะนี่คือปัญหาอุปสรรคโรคภัย ลองดูสิ ดาวพุธน่ะ ดาว ปัตตนิคุณน่ะ มาอยู่ในเรือนมรณะอะ เป็นเรื่องอะไร ปัญหาอุปสรรคมันก็มองได้หลายอย่าง ถ้าเป็นดาวพุธอย่างเงี้ยนะคิดว่ามันเป็นเรื่องของคำพูดไหม การติดต่อสื่อสาร การประสานงานก็ได้ คู่คุณน่ะอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรล่ะของแต่ละคนน่ะมันก็แตกต่างกันแล้ว หรืออาจจะไม่สบายก็ได้ แต่ทีนี้ถ้ามีปัญหาที่เกิดขึ้น ดาวพุธเนี่ยอยู่ในราศีกรกฎ ดาวเจ้าเรือนราศีกรกฎคือดาวจันทร์ นะก็บอกว่า จะได้ รับความช่วยเหลือ ทำให้ปัญหาที่คู่ครองคุณเจอ คลี่คลายไปทางที่ดี รวมถึงในเรื่องของอะไร ถ้าบางคนอุ๊ย หนูไม่มีคู่ครองโสด ถ้าเป็นคนโสด มีหุ้นส่วนไหม ก็เป็นตรงหุ้นส่วน ถ้าหุ้นส่วนไม่มี คุณซื้อของอะไรกับใครไหม พ่อค้าแม่ค้านั่นแหละ การประสานงานคุณเนี่ย การสื่อสารคุณเนี่ย มันอาจจะส่งผลอะไรได้บ้าง เพราะต้องดูว่าพื้นเดิมของคุณน่ะเป็นคนพูดจาเป็นยังไง ตรงไปตรงมาไหม พูดจาเอะอะเสียงดังผงผางไหม หรือพูดจายังไงล่ะ เพราะว่า ดาวพุธมาอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยอาจจะทำให้การสื่อสารคุณเป็นคนที่พูดน้อยลงไปหรือเปล่า นี่คือมองในมุมคนโสดที่ไม่มีใครเลยนะ หรือพูดจา สื่อสารกับการซื้อขายของไม่ชัดเจนไหม ซื้อของ มันอาจจะการไม่ตรงปกเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ แต่เพียงว่า ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ขอให้ใจเย็น เจรจากันดีๆ มีเหตุมีผลเนี่ยนะคิดว่าไอ้ปัญหาตรงนี้มันสามารถแก้ไขกันได้นะ อย่าเพิ่งใจร้อนกันนะคะ ก็ต้องดูกันดีๆนะ และทีนี้ดาวพุธเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ กัมมะอยู่ในมรณะเนี่ย เรามองในมุมบวกก่อนนะ การงานคุณอาจจะการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หรือต้องเดินทางต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ หรือมีเกณฑ์ ห่างจากงานเนี่ย เรื่องการงานเนี่ยมันต้องมีเกณฑ์ห่างกันเรื่องด้วยสาเหตุของแต่ละคนนะ หรือ งานคุณอะเกี่ยวข้องความเป็นความตายไหม งานประกันไหม งานรับเหมางานประมูลไหม ทีนี้ เขาเรียกว่า ดาวพุธอยู่ในเรือนมรณะเนี่ย เราก็ต้องมองละเรื่องของอะไรบ้างล่ะคำพูดก็ได้ค่ะ เอกสารสัญญาคุณไปรับเหมาประมูลอะไรที่ไหน เอกสารสัญญาเอง การเจรจาข้อตกลงต่างๆเนี่ย คุณก็ต้องดูให้ดี ว่ามี เขาเรียกว่า มัน เราเสียเปรียบเขาไหม หรือว่าอะไรการตกลงกันได้ไหม หรือมีคุณไปประมูลงานเนี่ย มันอาจจะมีหลายเจ้าประมูล หรือก็เรียกว่าอะไรมีซับคอนแทคกันเนี่ย หลายเจ้า คือเจ้าใหญ่ประมูลมาแล้วมาจ่ายงานเนี่ย อย่างเงี้ย ก็ต้องดูกันให้ดีๆ แต่ทีนี้ถ้าเรามองในมุม ลบมั่ง มุมลบมือ มรณะเนี่ยคือปัญหาอุปสรรคโรคภัย คืออะไรอะการงานคุณอะไรเนี่ย ต้องมีปัญหาเกิดขึ้น ปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากอะไร การเจรจาต่อรองก็ได้ เพราะไม่รู้ว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของดาวพุธเนี่ย การสื่อสารกันเองเนี่ย สื่อสารกันเข้าใจความหมาย ถูกต้องไหม มันหลายอย่างเนาะ การสื่อสารมันไม่เสถียรไหม หรือสื่อสารกันเข้าใจ พูดไปอย่างเข้าใจอีกอย่าง เห็นไหม ตามสถานการณ์ของทุกคนน่ะ นั่นก็ว่าถ้ามีอย่างเงี้ย เราเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆ การพูดจาหลอกลวงก็ได้เหมือนกัน ก็ต้องดูดีๆนะคะว่าแต่ละคนน่ะมันเป็นเรื่องอะไร เพียงแต่ว่าถ้าดาวพุธย้ายอยู่เรือนนี้ปุ๊บ เราระมัดระวังเรื่องการทำงานเราหน่อยเนาะ ว่ายังไงบ้าง กรรมมรณะที่เรื่องโรคภัย อาจก็ต้องระวังโรคภัยจากการงานเราเองนี่แหละ คือความ เรื่องของอะไรบ้าง แขน ปาก ท้อง กระเพาะเองเนี่ยแหละ รวมถึงระบบขับถ่าย ระบบต่อมน้ำเหลือง ระบบน้ำย่อยอาหาร กรดไหลย้อน หน้าอก เห็นไหม แต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกัน บางคนเครียด มีโรคประจำตัวไหม อย่างโรคกระเพาะเนี่ย กำเริบขึ้นได้เหมือนกัน ทุกอย่างเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าถ้าเรารู้แล้ว เรา ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง คือเวลาทำงานน่ะคือก็ทำงาน แล้วก็พักเที่ยงก็ไปทานข้าว แล้วก็กลับมาทำใหม่ อย่าไม่ว่า ไม่เป็นไร แต่ทำให้เสร็จ ทำให้เสร็จ โรคเก่าคุณกำเริบเกิดขึ้นได้ เห็นไหม และอย่างหนึ่งถ้าคนไม่เคยเป็น มันอาจจะเป็นโรคกระเพาะก็ได้ ก็ดูกันให้ดีๆนะคะ ของแต่ละคน แต่น่าคิดว่าไม่ว่าเป็นปัญหาใดๆก็ตามเนี่ย ถ้าเกิดขึ้นเนี่ย ยังสามารถได้รับความช่วยเหลือ ทำให้ปัญหาตรงนั้น คลี่คลายไปทางที่ดีได้เหมือนกันเนาะ ก็ต้องดูแต่ละคนนะคะ ว่า สถานการณ์ตรงนั้นคุณเจอกันเรื่องอะไร แต่ให้ใจเย็นค่ะ พูดจากันดีๆ ทุกอย่างมันมีทางออกหมดแหละ ก็เป็นของชาวราศีธนูนะคะ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ก็จะคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนพบความดีมีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ